<laughs> ไปแลกใ้ภูเก็ตกันมากค่ะเขามีพิธีอัญเชิญองค์ครุรขึ้นประดิษฐานที่หน้าบันนะคะอาคารทีวาการอำเภอกระทูค่ะที่อาคารทีวาการอำเภอกระทูล่างไม้นะคะเผื่อความเป็นสิริมงคลค่ะโดยนายณรงค์วุญซิลค่ะผู้วาราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะได้เป็นประธานในพิธี พร้อมกับนายอํานวยพินสุวรรณนายอนุภาพรรดควั่นยดระบำรองผู้วาราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะยังมีนายอำเภอกระทูและกาบุคลากรเจ้าหน้าที่หัวหน้าส่วนราชการหน่วยพักน่วยงานพาครัฐเอกชนและประชาชนเข้าวร่วมพิธีค่ะในการอัญเชิญองค์ุดขึ้นปฏิสถานที่หน้าบันอาคารทีวากา,กา,วาการอำเภอกระทูค่ะณทีวาาการอำเภอกระทูล่งไม้มากันอย่างพร้อมเพรียงเลยค่ะพี่บอกเลี้ยงโดยมีพิธีพราหมพิธีส่งนะครับนะประธานจิตตุ เตียนบูชาระรัตนาใกล้กล่าวอารัตนาที่นพระธงการรูปเจริญพระพุทธมนต์กล่าวอารัตนาพระปริษ์พระทรงเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นประธานพิธีแค่ผู้มีเกียรติทวายพปงมาลาคลององคลุดและก็รวมกันอัญเชิญองค์ลุดขึ้นปดิษทานบนหน้าบันอาคารที่ว่าการอำเภอกระทูลังไม่พระ่งเจริญชัยมงคลขาท่านะครับบทเชยันโต้และโหราพราหมณ์ตีครองประธานรงประพรมนมนต์และก็เจิมป้ายที่ว่าการอำเภอกระทูบริเวณประตูและประพรมนมนต์เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับนะ ฝ่าเปิดด้วยนะจากบรรยากาศค่ะครับสำคัญนะครับองคุคนะค่ะ